คลิปนี้นะพี่จะมาพูดถึงเรื่องของแฟรนไชส์แต่ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยากขยายธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์เท่านั้น ใครที่อยากซื้อแฟรนไชส์ใครที่มีแฟรนไชส์อยู่แล้ว ใครที่ทำธุรกิจอยากขยายแฟรนไชส์คลิปนี้มีประโยชน์แน่นอน และอยากจะบอกว่าอยากให้ติดตามจนถึงท้ายคลิปนะ เรามีหลักสูตรดีๆ มาบอกทุกคนกัน และจะบอกว่าหลักสูตรเนี้ยจัดขึ้นโดยธนาคารออมสินและที่สำคัญคือฟรีแต่จำนวนจำกัดมากๆ พี่ว่ารูปแบบหนึ่งในการขยายธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยมันก็คือรูปแบบการขยายด้วยแฟรนไชส์บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องขยายด้วยแฟรนไชส์ทำไมเราไม่ขยายด้วยเงินตัวเองในเมื่อถ้าเกิดเราทำธุรกิจได้เงินอยู่แล้ว การขยายด้วยเงินตัวเอง มันก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการที่เราจะต้องไปนั่งบริหารจัดการไปดูแลคนอื่น แต่จริงๆก็อยากจะบอกว่าธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในรูปแบบการขยายธุรกิจที่เราไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวอะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น สมมุติเนาะเราเป็นร้านอาหารเนี่ยเราอยากขยายในกรุงเทพพี่เชื่อว่าเราก็คงจะขยายเองได้ในระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าวันหนึ่งเราคิดว่าเฮ้ยกรุงเทพมันอาจจะไม่พอละเราอยากจะขยายไปต่างจังหวัดถามหน่อยว่าเรามีความรู้ความเข้าใจตลาดในจังหวัดนั้นๆดีแค่ไหนพี่ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันธุรกิจพี่ตอนที่เราทำร้านชาบูอะแล้วเราก็ขยายสาขาไปที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็คิดว่าเฮ้ยทำเลที่เราเห็นว่าเหมือนทำเลทองอ่ะเหมือนทองหล่อประจำเชียงใหม่คืออะไรนิมมานเหมินเราก็คิดว่าเราไปขยายนิมมานเลยดีกว่าใจกลางนิมมานเพราะเราคิดว่าโหนักท่องเที่ยวก็เยอะคน local ก็น่าจะมาเพราะเดินทางง่ายแล้วเราก็ตัดสินใจขยายปรากฏว่าสิ่งที่เราได้รับเสียงสะท้อนเขาบอกว่าคนพื้นที่เขาไม่ได้เดินตรงนี้นะคนพื้นที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่นเอาแล้วคนต่างจังหวัดหรือคนกรุงเทพที่ไปเที่ยวเชียงใหม่เขาก็ไม่กินร้านคุณนะเพราะเขากินได้ในกรุงเทพอยู่แล้วเราก็เพิ่งมาคิดว่าว่ะเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องคนท้องที่จริงๆรูปแบบการขยายแฟรนไชส์เนี่ยมันก็เลยเป็นรูปแบบหนึ่งที่เข้ามาช่วยกับธุรกิจที่เราคิดว่าเราอยากจะขยายออกไปในต่างจังหวัดโดยที่เรามี partner ที่เข้าใจพื้นที่นั้นดีไปช่วยเราขยายธุรกิจ partner คนนั้นเขาอาจจะเข้าใจพื้นที่แต่เขาไม่ได้มีความแข็งแรงในธุรกิจแบบเราเขาอาจจะไม่ได้มี product ที่ดีแบบเรามันก็เหมือนการที่เราเก่งกันคนละแบบเราเก่งของเขาเก่งพื้นที่เรามาเจอกันอันนี้ก็เลยเป็นรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจแล้วเราก็เลยเห็นนะว่ามีหลายธุรกิจมากที่เติบโตด้วยการขยายแบบแฟรนไชส์เนี่ยยกตัวอย่างเช่นร้านสะดวกซักที่เราก็คงรู้จักเนาะออเตลิก็เริ่มจากการขยายด้วยเงินตัวเองก่อนเสร็จแล้วพอเขาขยายระดับหนึ่งจัดการระดับหนึ่งเขาเริ่มวางระบบส่วนกลางที่ดีเขาคิดว่าเฮ้ยกำไรที่เขามีเนี่ยถ้าหักคนตรงกลางคือแฟรนไชส์ซีไปแล้วน่าจะพอเหลือนะก็ทำให้เขาตัดสินใจขยายด้วยแฟรนไชส์และการขยายด้วยแฟรนไชส์นี่แหละทำให้เขามีเป็นพันสาขาในปัจจุบันลองคิดสิถ้าออตเตลีจะต้องขยายสาขาด้วยเงินตัวเองทั้งหมดสมมุติว่าสาขาหนึ่งเขาใช้เงินลงทุน3ล้านพันสาขาใช้เงินเท่าไหร่ 3,000 ล้าน และต้องมีทีม support เยอะขนาดไหน เรียกได้ว่าไม่ใช่สเกลของ SME ที่สามารถทำได้เลยตำมั่วร้านอาหารส้มตำร้านเขียง แป๊บเดียวเปิดช่วงโควิดใช่ไหมร้านเขียง ปัจจุบันไม่รู้มีกี่ร้อยสาขาแล้วอะคิดดูสิ ถ้าเขาจะต้องขยายสาขาด้วยตัวเองทั้งหมด เขาจะไประดับประเทศได้ขนาดนี้ไหม อันนี้เป็นไปไม่ได้เลย แต่แน่นอนนะ พอมันมีคนกลางเข้ามาช่วยเราขยายคือแฟรนไชส์ซีอ่ะเขาก็ต้องมีกำไร เราก็ต้องมานั่งดูตัวเราเองแล้วว่า เฮ้ย แล้วเรามีกำไรมากพอที่จะแบ่งให้คนกลางที่จะมาช่วยเราหรือเปล่า พอดีพี่ไปเจอบทความในเว็บไซต์หนึ่งของ Gnosis เจ้าของบริษัทก็คืออาจารย์เซตอาจารย์เซตก็เป็นที่ปรึกษาแฟรนไชส์ที่เป็น partner กับช่อง Torpenguin นี่แหละเขาเขียนบทความนี้ได้ดี เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันว่าการขยายแฟรนไชส์จะต้องเริ่มต้นอย่างไร ไม่ใช่ทุกธุรกิจที่สามารถขยายแฟรนไชส์ได้ Gnosis เขาบอกไว้ว่าธุรกิจที่สามารถขยายแฟรนไชส์ได้นั้นต้องมีองค์ประกอบดังนี้ 1. ต้องเป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรได้จริง ต้องบอกอย่างนี้สำหรับคนที่อยากซื้อแฟรนไชส์เนี่ยเวลาเราคุยกับแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยเราต้องคุยเลยนะว่ากลยุทธ์ในการขยายแฟรนไชส์ของเขาเพื่อเพิ่มช่องทางการขายหรือเพื่อเพิ่มรายได้ มันขายแฟรนไชส์เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันตรงไหน แบบแรกคือเขาทำธุรกิจปกติเขาได้กำไรดีอยู่แล้ว แต่เขาคิดว่าเฮ้ยเขาไม่อยากเหนื่อยกับการขยายสาขาด้วยตัวเองเขามีกำไรมากพอที่จะไปแบ่งให้แฟรนไชส์ซีไปช่วยบริหารจัดการต่อแบบนี้คือรูปแบบการขยายแฟรนไชส์ที่ถูกต้อง แต่ไอแบบที่2อ่ะเอ๊ะเราทำเองก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่เราอยากได้ยอดขายเพิ่มเติมอ่ะก็ขายแฟรนไชส์กับเราเลยดิ เราก็จะได้รายได้จากค่าแฟรนไชส์ fee เราจะเห็นเนาะมันมีร้านหลายร้านเลย เปิด 50 สาขารวด ขายแฟรนไชส์สาขาละ 500,000 บาท เฉพาะค่าแฟรนไชส์ได้มา 20 กว่าล้านนะเขาอยู่ยาว แต่แฟรนไชส์ซีซื้อไปแล้วตายทำยังไง ก็แฟรนไชส์ซอร์ทำเองยังไม่ค่อยจะรอดเลย ไอ้แบบเนี้ยเละแน่นอน นี่คือข้อแรกเลยนะ ต้องเป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรได้จริง ข้อที่ 2 ธุรกิจที่จะสามารถขยายแฟรนไชส์ได้ ต้องสามารถทำซ้ำได้หรือเปิดรูปแบบเดียวกันได้หลากหลายสาขา สมมุติว่าเราเป็นร้านอาหารแบบโอมากาเสะเป็นร้านอาหารแบบ fine dining ที่มีความเฉพาะตัวต่อให้เรากำไรดีนะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปเปิดในจังหวัดอื่น เขาจะมากินเหรอ อาหารเฉพาะตัวแบบนี้ แล้วมันอยู่ที่ฝีมือเชฟเป็นหลัก มันปั๊มเป็นระบบไม่ได้ มันทำ SOP ไม่ได้ มีกระบวนการทำที่ซับซ้อน ขายไปก็อาจจะรอดยากนะ เราก็เคยเห็นร้านแบบโอมากาเสะขายแฟรนไชส์แล้วก็ไม่รอดก็มี ฉะนั้นธุรกิจที่สามารถเป็นแฟรนไชส์ได้ต้องมั่นใจว่าทำซ้ำได้ และเปิดสาขารูปแบบเดียวกันได้หลายสาขาเนี่ยแล้วข้อสุดท้ายเขาบอกไว้ว่ามีระบบการทำงานที่ทำให้คนอื่นสามารถทำตามได้ เช่นมีคู่มือปฏิบัติงานและระบบการฝึกอบรม เยอะมากๆที่เราไปเห็นแฟรนไชส์ที่ขายแต่วัตถุดิบ ขายแต่อุปกรณ์ แต่ไม่มีคู่มือการทำงาน และไม่มีระบบการฝึกอบรม ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าซุปที่เราทำมันจะเป็นรสชาติเดียวกันหมด เราจะเห็นเลยเนาะบางแบรนด์ทำไมสาขานี้ดีกว่าสาขานั้น สาขานั้นไม่เห็นเหมือนสาขานี้ เผลอๆเมนูไม่เหมือนกันด้วย แต่ถ้าเกิดเราไปดู chain restaurant ที่เขาเป็นรูปแบบแฟรนไชส์ดีๆ อย่างของ Minor Food Group สมมุตินะ ยกตัวอย่างแบบ Swensen's อะ Dairy Queen อย่างเงี้ยเคยรู้ไหมว่าสาขานี้ใครเป็นเจ้าของ รู้หรือเปล่าว่าสาขาเนี้ยแฟรนไชส์ซอร์เป็นคนทำหรือแฟรนไชส์ซีเป็นคนทำเราไม่รู้เลยนะแฟรนไชส์ที่ดีในมุมมองของพี่คือแฟรนไชส์ที่ลูกค้าไปใช้บริการแล้วไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของนั่นหมายถึงมาตรฐานมันเป๊ะทุกอย่างเลย 7-Eleven Cafe Maison เคยสนใจเหรอสาขานี้เป็นแฟรนไชส์หรือเปล่าไม่มีเพราะระบบที่มีมาตรฐานมากพอไม่ว่าพนักงานจะเป็นใครไม่ว่าเจ้าของแฟรนไชส์จะเป็นใคร product และบริการเหมือนกันหมดในมุมพี่อันนี้คือแฟรนไชส์ที่ดีแน่นอนระบบแบบนี้มันทำไม่ได้ง่ายหรอกถ้ามันทำได้ทุกคนก็คงมีมาตรฐานไปหมดแล้วแต่มันเรียนรู้ได้และเดี๋ยวถ้าเราฟังจนถึงท้ายคลิปเราจะแอบมาบอกว่าเรามีหลักสูตรสอนฟรีด้วยแต่เดี๋ยวติดตามกันฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะซื้อแฟรนไชส์เนี่ยเราเอาไปเช็คได้เลยนะสรุปอีกทีธุรกิจนี้ต้องสร้างกำไรได้จริงธุรกิจนี้ต้องสามารถทำซ้ำหรือเปิดหลายสาขาได้ในรูปแบบเดียวกันและต้องมีระบบทำงานให้คนอื่นสามารถปฏิบัติตามได้เช่นมีคู่มือปฏิบัติงานและมีระบบการฝึกอบรมนี่คือคนที่จะไปซื้อแฟรนไชส์เช็คได้เลยทีนี้อะแล้วถ้าเกิดเราทำธุรกิจอยู่แล้วเราอยากจะรู้ว่าธุรกิจเราสามารถทำแฟรนไชส์ได้ไหมเว็บไซต์ Gnosis เขาก็มีพูดถึงเหมือนกันว่าผู้ประกอบการที่อยากสร้างระบบแฟรนไชส์ต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ด้วยข้อแรกธุรกิจของเราทำกำไรแล้วหรือยังเขาบอกว่าธุรกิจที่จะขยายแฟรนไชส์ได้ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสร้างผลกำไรโดยเฉลี่ยประมาณกี่บาทต่อเดือนหรืออัตรากำไรเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ต่อรายได้แล้วก็สามารถต้องบันทึกข้อมูลย้อนหลังได้ด้วยนะฉะนั้นผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องทำงบกำไรขาดทุนอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอเลยเพื่อที่เราจะสามารถกำหนดงบลงทุนกับสาขาต้นแบบได้ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่และผลตอบแทนที่จะสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลากี่เดือนกี่ปีเราต้องทำมาเรื่อยๆและเก็บข้อมูลจนเราพิสูจน์ได้แล้วว่าอ๋อถ้าลงทุนแบบนี้ด้วยเงิน2ล้านบาทจะคืนทุนอยู่ที่2ปีเงินทุนแบบนี้อยู่ที่ 100,000 บาทจะคืนทุนในอีก8เดือนโดยประมาณเราต้องมีข้อมูลที่สะท้อนความเป็นจริงไม่ใช่อยู่ดีๆก็นึกคิดมาฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างเหล่านี้ต้องผ่านการเก็บข้อมูลและต้องทำบัญชีโดยละเอียดฉะนั้นถ้าเรายังทำบัญชีไม่ละเอียดไม่รู้งบกำไรขาดทุนที่แท้จริงของเราเนี่ยอย่าเพิ่งขยายแฟรนไชส์ข้อที่2คือเราต้องรู้ว่าเราดำเนินธุรกิจมาแล้วกี่ปีกี่เดือนเราได้สร้างฐานลูกค้ามากพอที่จะขยายสาขาแล้วหรือยังและถ้าเกิดเราขยายสาขาแฟรนไชส์เนี่ยจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันไม่แย่งกับฐานลูกค้าเดิมของเราเพราะมันมีโอกาสนะที่เราเป็นร้านที่เป็น destination มากๆแล้วปรากฏว่าไม่มีแฟรนไชส์เปิดต่อให้จะไม่ได้ใกล้กันนะมันคือการถูกแบ่งแยกกลุ่มลูกค้าไปแล้วถ้ากลุ่มลูกค้าร้านหลักเราก็น้อยลงไอ้ร้านแฟรนไชส์เราก็ไม่ได้เยอะเขาจะอยู่ได้หรือเปล่าคือเราต้องมีฐานลูกค้ามากพอเพื่อที่จะมารองรับการขยายตัวของสาขาเราได้ถ้าเราดังเราดังอยู่แค่ที่เดียวอะแล้วลูกค้าคนอื่นไม่รู้จักการไปเปิดสาขาอื่นมันก็เหมือนการให้เขาไปเริ่มธุรกิจใหม่โดยไม่มีอะไรไปรองรับเขาเลยฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยข้อที่3อันนี้ดีเราได้ทดลองเปิดสาขาในทำเลที่แตกต่างกันไหมเพื่อค้นหาทำเลที่ดีที่สุดในรูปแบบของแฟรนไชส์เพราะอะไรบางทำเลของเราสมมุติว่าเราดันไปตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยพอดีมันก็เลยปังเพราะทุกคนที่ขับออกมาแล้วเห็นแต่พอ สาขาอื่นเราไปตั้งที่อื่นอ้าวแปลกก็มีนะ คือบางทำเลเราโชคดีที่ไปตั้งอยู่ตรงนี้ หรือบางทำเลเราโชคดีที่ค่าเช่ามันถูกมาก มันทำให้ธุรกิจเรามีกำไร แต่พอวันหนึ่งเราปล่อยแฟรนไชส์ให้แฟรนไชส์ไปดูแล ปรากฏว่าราคาที่เขาได้มันเป็นราคาค่าเช่าที่มาตรฐานอะสมมุติปกติถ้าเกิดเราเปิดร้านอาหารหนึ่งค่าเช่าอยู่ที่ 50,000 บาท ปรากฏว่าเราดันได้ค่าเช่าอยู่แค่หมื่นเดียวอะ40,000 บาทที่เราประหยัดได้คือกำไรที่เข้ามาทุกเดือนนะ แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยธุรกิจเราดีเนาะกำไร 100,000 บาทต่อเดือนเนี่ยจริง ๆ แล้วอะกำไรธุรกิจเราอะแค่ 60,000 เพราะอีก 40,000 เป็นค่าเช่าที่เราประหยัดได้ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้แล้วเราปล่อยให้แฟรนไชส์ซีไปทำแล้วแฟรนไชส์ซีได้ค่าเช่าที่ 50,000 บาท แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยปกติผมทำได้กำไร100,000อะก็เพราะว่า เราได้ค่าเช่าถูกไงนี่แหละถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ ก็ทำให้คนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปโอกาสไม่ success ก็มีเยอะ เพราะทำเลเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเปลี่ยน ตลาดเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนหมดเลย ฉะนั้นก่อนที่เราจะขยายแฟรนไชส์ขยายธุรกิจด้วยตัวเองก่อนดีไหม พิสูจน์ให้เห็นก่อนว่าไม่ว่าเราจะไปในรูปแบบไหนเฮ้ยธุรกิจเราพอไปรอด ข้อต่อมาเราเป็นเจ้าของตราสินค้าหรือแบรนด์ธุรกิจทางกฎหมายแล้วหรือยังทางกฎหมายคือ เรามีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์แล้วหรือยัง เพื่อเป็นการการันตีไงว่าเราเป็นเจ้าของสิทธิ์เรามีอำนาจการต่อรอง เพื่อที่เวลาเกิดมีใครมาก๊อปปี้มาทำซ้ำเราเราสามารถฟ้องร้องได้นะ แต่ถ้าเรายังไม่ทำแล้วเราเอาไปเปิดอะเราฟ้องร้องไม่ได้นะ ฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องรีบไปทำ คิดว่าจะทำแบรนด์หรือทำแบรนด์ไปแล้วไปจดเลย ข้อต่อมาธุรกิจของเราสามารถถ่ายทอดความรู้การทำธุรกิจให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายหรือเปล่า หรือเราสามารถสอนคนอื่นให้ทำตามได้ไหม มีการบันทึกขั้นตอนการทำงาน จัดทำเป็นคู่มือปฏิบัติงานหรือเรียกว่า SOP แล้วหรือเปล่า เพราะเหล่านี้แหละมันจะเป็นรูปแบบการฝึกอบรมพัฒนาให้กับคนที่มาซื้อแฟรนไชส์เรา เขาจะได้เอาไปทำได้อย่างถูกต้องและตามมาตรฐานที่เรากำหนด ฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีระบบไม่มีคู่มือทำก่อนขายแฟรนไชส์ไม่ใช่ขายแฟรนไชส์แล้วค่อยทำข้อต่อมาคุณสามารถป้องกันความลับทางการค้าได้อย่างไร แม้ว่าเราสอนงานให้คนอื่นไปแล้วเนี่ยธุรกิจเราก็ยังมีสูตรลับนะเขาเรียก Secret Sauce Secret Recipe อะเพื่อที่จะได้ไม่ให้คนอื่นเอาไปเลียนแบบเรา บางอย่างเราคิดมาแทบตาย ปรากฏว่าคนอื่นเลียนแบบได้ง่าย เขาทำการตลาดดีกว่าเรา จากผู้นำกลายเป็นผู้ตามทันที ฉะนั้นเราต้องคิดด้วยว่าเฮ้ยวิธีการของเราสูตรลับของเรา เรามีอะไร branding จริงๆก็เป็นไม้ตายเราเหมือนกันเนาะคนอื่นขายของเหมือนกับเราเป๊ะเลย แต่ถ้าเกิด branding เราดีกว่าเราก็ชนะเหมือนกัน และบางครั้งเนี่ยตัวแฟรนไชส์ซอร์เองอ่ะก็ต้องทำเรื่องพวกนี้เพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้แฟรนไชส์ซีอ่ะออกไปเปิดเอง เพราะถ้าเกิดเขาคิดว่าเฮ้ยไม่เห็นยากเลยเขาซื้อวัตถุดิบเผลอๆอร่อยกว่าเราอีกเขาไปเปิดเองเราก็ตาย ฉะนั้นจะทำยังไงให้เขาอ่ะยังต้องอยู่กับเราตลอดแล้วเราก็คอย support เขา การที่เรามีสูตรลับทำของจากครัวกลางเนี่ยนอกเหนือจะเป็นการป้องกัน เพื่อไม่ให้คนอื่นมาก๊อปปี้เราแล้วอ่ะมันก็ยังเป็นการควบคุมมาตรฐานจากส่วนกลางด้วย ข้อต่อมาเรามีทีมบริหารสาขาหรือทีมงานแฟรนไชส์แล้วหรือยัง เพราะอย่าลืมนะว่า เราไม่สามารถบริหารจัดการทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวได้ เราต้องมีทีมในการตรวจสอบ วางแผนสนับสนุนแฟรนไชส์ซีด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการตลาด Operation การจัดการทั้งหลาย ฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีก็เตรียมเซตทีมได้เลย แล้วก็เราต้องมีแผนการตลาดให้กับแฟรนไชส์อย่างต่อเนื่องด้วยนะ ไม่ใช่ว่าขายวัตถุดิบไปแล้ว ขายลิขสิทธิ์ไปแล้ว ปล่อยให้เขาไปทำอะไรตามใจชอบ เราต้องมีการวาง CI วางมาตรฐานเลยว่าเฮ้ยการตลาดแบบออนไลน์ออฟไลน์ แบบไหนที่คุณทำได้เอง แบบไหนที่คุณจะต้องทำตามเรา ซึ่งรูปแบบแฟรนไชส์เราสามารถเก็บค่าเขาเรียกว่าค่าการตลาดส่วนกลางอะหรือ Marketing Fee ได้ เช่นแบบ 2% ต่อเดือน 3% ต่อเดือน เหล่านี้เราเอามาทำการตลาดเขาเรียกว่า nationwide marketing เพื่อที่จะทำให้ทุกสาขามีมาตรฐานเดียวกันหมด เราจะเห็นว่าเวลาแบรนด์บางแบรนด์เวลาเขาทำการตลาดอะทุกสาขาเล่นเหมือนกันหมด แต่เขาก็จะมีให้สิทธิ์กับเจ้าของแฟรนไชส์ในการเล่นการตลาดเฉพาะทำเลนั้นๆเขาเรียก local store marketing หรือ LSM เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่แฟรนไชส์ซีก็จะต้องทำแต่ว่าแฟรนไชส์ซอเองอะก็จะต้องทำในเรื่องของการตลาดส่วนกลางด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดที่คนที่อยากจะขยายธุรกิจด้วยแฟรนไชส์จำเป็นที่จะต้องรู้ เพราะว่าการขยายแฟรนไชส์มันคือการเอาชีวิตไปฝากกับคนอื่นส่วนหนึ่ง เราต้องไปด้วยกันกับเขาอ่ะ เราจะพาเขาไปตายไม่ได้ ฉะนั้นการที่จะทำแฟรนไชส์ไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะทำแฟรนไชส์เลยก็ได้ เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการสร้างระบบแฟรนไชส์ก่อน รวมไปถึงคนที่จะซื้อแฟรนไชส์ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจก่อนจะตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์อะไรไปด้วยนะ เพราะอย่าลืมว่าในการซื้อแฟรนไชส์อ่ะมันดูว่าเอาเงินจ่ายไปก็ได้แฟรนไชส์มา แต่ธุรกิจนั้นต้องอยู่กับเราไปอีกหลายปี ถ้าเราเลือกแฟรนไชส์ไม่ถูกเหมือนกับเราแต่งงานผิดคนนะอยู่ดีๆไม่ใช่วันรุ่งขึ้นจะหย่าได้นะ เพราะมันคือเงินเราที่ลงทุนไว้ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้พิจารณาให้ดีทั้งคนที่จะเป็นแฟรนไชส์และคนที่จะซื้อแฟรนไชส์และใครที่สนใจการขยายธุรกิจด้วยรูปแบบแฟรนไชส์หรือยังไม่เริ่มทำธุรกิจเลย แต่สนใจอยากจะซื้อแฟรนไชส์วันนี้ผมก็มีหลักสูตรดีๆมาฝากทุกคนกัน เป็นหลักสูตรที่ทางธนาคารออมสินจัดร่วมกับบริษัทจีโนซิตบริษัทที่ผมอ่านบทความเมื่อกี้แหละ แล้วก็ทางช่องต่อเพนกวินเรามาจัดหลักสูตรที่ชื่อว่า Jump Start Franchise 2023 สร้างโอกาสให้ธุรกิจแฟรนไชส์ปีที่แล้วอ่ะเราก็จัดงานนี้กับธนาคารออมสิน เชื่อไหมว่ามีคนมาเรียนกว่า 1,600 คนนะโหเรียนออนไลน์กันเรียกว่าแบบ 2 วันเต็มอะเนื้อหาประมาณนี้หลักสูตรเป็นหมื่นแน่นอน เพราะเราเอาคนระดับประเทศมาสอนฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่าย คุณจะมีแฟรนไชส์คุณก็มาเรียนได้ มีธุรกิจแต่ยังไม่ขยายแฟรนไชส์ก็มาเรียนได้ ยังไม่มีธุรกิจเลย แต่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์ก็มาเรียนได้ และที่สำคัญคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ปีนี้เรารับจำนวนจำกัดจริง ๆ แล้วก็เราอะรับสมัครถึงวันที่ 15 เมษายนเท่านั้น เราจะจัดขึ้นวันที่ 22-23 เมษายนนี้ 2 วันเท่านั้น แต่เป็น 2 วันเต็มนะ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ฉะนั้นใครที่เช็คคิวตัวเองแล้วเนี่ยว่างจริง ๆ อยากให้มา เพราะว่าการขยายธุรกิจด้วยรูปแบบแฟรนไชส์เนี่ยปกติไม่ค่อยมีใครเขามาสอนกัน เราไปดูวิทยากรวิทยากรมีใครบ้าง คนแรกคืออาจารย์เซตอาจารย์เศรษฐพงศ์พดุงพิสุทธิ์ก็คือคนที่เขียนบทความเมื่อกี้แหละอาจารย์เซตเป็นที่ปรึกษาแฟรนไชส์ระดับประเทศ ซึ่งรู้จักกับช่องต่อเพนกวินมานานมากและผมก็คือหนึ่งคนที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เขาด้วย คนที่ 2 ก็คือคุณดลณีจากกาแฟพันธ์ไทย นี่คือผู้บริหารกาแฟพันธ์ไทย ใครที่กำลังอยากจะซื้อแฟรนไชส์กาแฟพันธ์ไทย แต่อยากมารู้insight แบบที่ไม่เคยมีใครให้ข้อมูลอะมาเรียนรู้กันได้ หรือใครที่ทำธุรกิจคาเฟ่เบเกอรี่และอยากขยายสาขาเป็นร้อยๆสาขาแบบกาแฟพันธ์ไทย นี่ก็คือโอกาสนะที่เราจะได้มาเรียนรู้กัน คนที่ 3 คือคุณนครินทร์จาก Dairy Queen ผมว่าไม่ต้องพูดเยอะ Dairy Queen Dairy Queen คือแบรนด์ที่ยอดขายดีมากต่อสาขา และใช้พื้นที่น้อยมาก นี่คือโอกาสที่จะได้เรียนรู้แบรนด์ระดับโลก คนที่ 4 คือคุณแก้วรุ้ง คุณแก้วรุ้งมาจากแฟรนไชส์ทีซ่าชาปากยูน อันนี้เป็นลูกศิษย์Jump Start แฟรนไชส์รุ่นแรกที่เขาชนะเลิศการประกวดมา เราจะมาเรียนรู้กับเขาเลยว่าอะไรที่ทำให้เขาชนะเลิศการประกวด และเราดูซิว่าร้านเล็กๆ อย่างเขาสามารถเติบโตเป็นหลายร้อยสาขา และขยายไปทั่วประเทศได้ยังไง และก็สุดท้ายผมว่าอันนี้เป็นเรื่องการตลาด เราจะมาเรียนรู้เรื่อง TikTok ใครบอกว่า TikTok ไม่สำคัญกับธุรกิจแฟรนไชส์ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะ เราสามารถสร้างการตลาดด้วยมือถือเครื่องเดียวได้จริง ๆ ซึ่งเราจะเรียนรู้จากคุณธนากร ซึ่งเป็น TikTok Creator เขาจะมาสอนเราเลยว่ามือถือเครื่องเดียว เราสามารถวางแผนการตลาดและทำการตลาดกับแบรนด์แฟรนไชส์เราได้อย่างไร และสุดท้ายผู้จัดงานคือธนาคารออมสินครับเขาก็มีสิทธิพิเศษต่างๆ ให้เราและคอยสนับสนุนเราด้วย ซึ่งสิทธิพิเศษที่จะได้จากธนาคารออมสินเนี่ยเขาบอกว่าอย่างแรกเลยคือแน่นอนแหละ เราได้หลักการความรู้แฟรนไชส์ที่เอาไปใช้กับธุรกิจจริง ๆ เราได้ ข้อที่ 2 คือโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการเงิน และแหล่งเงินทุนของธนาคาร เฮ้ยเราอะมีความฝันอยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แต่ถ้าเราไม่มีทุนอะเราก็เปิดแฟรนไชส์ไม่ได้ถูกไหมการที่เรามาเรียนกับธนาคารออมสิน นี่คือการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เผลอๆเราสามารถซื้อแฟรนไชส์ที่เป็น partner กับธนาคารออมสินแล้วเปิดได้เลย ข้อที่ 3 อันนี้เหมาะกับคนที่มีแฟรนไชส์อยู่แล้ว เพิ่มช่องทางการตลาดอาทิเช่น e-catalog ตลาดนัดออนไลน์ออกร้านแสดงสินค้า อย่างรุ่นที่แล้วที่เขาเข้ารอบการประกวดแฟรนไชส์ของธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินก็มีพาไปเปิดบูธออกงานต่างๆ แล้วหลายงานเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ฟรีหมดเลยนะ ความรู้ก็ฟรี ออกงานก็ฟรี มีแหล่งเงินทุน support อีก และข้อสุดท้ายนะ ได้รับโอกาสร่วมจัดทำ MOU กับธนาคารออมสิน เมื่อไหร่ที่แบรนด์แฟรนไชส์เรามี MOU กับธนาคารออมสิน มีโอกาสที่ธนาคารเขาจะให้สินเชื่อกับคนที่อยากซื้อแฟรนไชส์ด้วย และทั้งหมดเนี่ยคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่อย่างที่บอกของฟรีและดีมีจำนวนจำกัด เดี๋ยวใครสนใจ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ ยังไม่สมัครไม่เป็นไร แต่ถ้าเต็มแล้วโทษกันไม่ได้จริงๆนะ เราในฐานะของช่อง Torpenguin ก็พยายามนำเสนอเนื้อหาดีๆ หลักสูตรดีๆตลอดและครั้งเนี้ยเรามีธนาคารดีๆ อย่างธนาคารออมสินที่ตั้งใจช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะเลย รวมไปถึง Gnosis ที่เอาความรู้ดีๆ เรื่องการทำแฟรนไชส์มาฝากคนอื่นกัน ก็อย่าลืมติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมกดสมัครกันด้วย